สวัสดีค่ะป้าเขียวบอนสีนะคะ วันนี้ป้าเขียวบอนสีมีบอนสีมานำเสนอลูกค้า เอฟ ซี ทุกท่าน จำนวนหนึ่งค่ะ แล้วก็ มีอโกนิมาด้วยนะคะ โกนิมาวันนี้จะอยู่หลังคลิปนะคะ วันนี้มีทั้ง ไม้กอนะคะ ไม้ฟอร์มกอทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ หงสุวรรณก่อนนะคะ หงสุวรรณ ฟอร์มกอนะคะ เดี๋ยวป้าเขียวไม่แน่ใจว่าจะมีเพี้ยลงหรือเปล่า อืมเป็นดินนะคะ ดินที่มันกระเด็นขึ้นมาตอนฝนตก ฟอร์มกอนะคะ อันนี้อยู่ที่หกสิบบาทนะคะ วันนี้มีไม้หกสิบบาทและห้าสิบบาท เดี๋ยววันนี้มาเริ่มต้นกันที่หกสิบบาทนะคะ อันนี้มีหงเหินนะคะ ฟอร์มกอนะคะ อันนี้มีไก่ตัวงามไปหนึ่งกับหนึ่งต้นนะคะ หงเหินนะคะ หกสิบบาท หกสิบบาทนะคะ เดี๋ยวป้าเขียวไม่ได้จัดไม้เรียงตามลำดับ อ่า อันนี้ไม้ อืม เป็นไม้รวมนะคะ มีสามถึงสี่สายพันธุ์นะคะ สี่ถึงห้าต้นนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ ไม้รวมเนาะกระถางนี้ นะคะในฟอร์มประมาณนี้เลยค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ ไม้รวม อ่า อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ สีประมาณนี้เลยนะคะ มีสองต้นนะคะ เป็นฟอร์มไม้ น่าจะมีหัวแล้วค่ะ อันนี้ห้าสิบบาทนะคะ เทวกรรมลังรักค่ะ กระถางสี่นิ้วนะคะ อันนี้ ห้าสิบบาทเนาะ มีทั้ง อันนี้ ดาวเพียงดินค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ มีสองกระถางนะคะ ดาวเพียงดิน ห้าสิบบาท อันนี้ก็เป็น เป็นลูกไม้นะคะ ไม้รวมอีกกระถางนึงค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ไม้รวมค่ะ มีไม้ด่างด้วยค่ะ ไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ ฟอร์มแน่นๆเลยนะคะ ห้าสิบบาท อันนี้ก็ไม้รวมค่ะ ไม้รวมมันจะเป็นลูกไม้แล้วก็ไม้มีชื่อนะคะ บางครั้งป้าป้าเขียวก็จำชื่อไม่ได้นะคะ ไม้ที่ยุบตัวไปแล้ว อ่า สร้าง สร้างต้นขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ ห้าสิบบาทนะคะ ไม้รวม อันนี้ก็ อืม ยอดมงกุฎค่ะ ฟอร์มใหญ่ๆไม้หัวนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้รวมอีกกระถางหนึ่งนะคะ เขาจะเป็นไม้ ไม้ด่างอยู่นะคะ แต่ป้าเขียวจำชื่อไม่ได้นะคะ ไม่ได้กำหนดชื่อ แต่เขาเป็นไม้มีชื่อนี่แหละค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้กระถางสี่นิ้วเนาะ อันนี้น่าจะราศีมีนกับ อืม ลืมชื่อนะคะ ราศีมีนแล้วก็ นพเก้ามั้งคะเนี่ยมีนพเก้าหนึ่งต้นนะคะ พร้อมประมาณนี้เลยค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ แล้วอันนี้ก็ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันค่ะ ศิลานักปราชญ์หรือเปล่า ไม่ใช่ศิลานักปราชญ์นะคะ สวยๆเลยค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ราคาหกสิบบาทนะคะ นาง วิชุดาค่ะ อันนี้ ราคาหกสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ อืม ปลาบู่ทองหรือตะเภาแก้วตะเภาทอง อันนี้จะลืมแล้วค่ะ หกสิบบาทนะคะ หกสิบบาท อ่า แล้วก็มีเจ้าจักรพรรดินะคะ เดี๋ยวป้าเขียว ไปก่อนนะคะ นี่เจ้าจักรพรรดินะคะ อันนี้อีกกระถางหนึ่งค่ะที่ลืมชื่อ แล้วก็หยาดฝนนะคะ หกสิบบาทนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ บางครั้งก็อยู่ในกระถางสี่นิ้ว แต่ก็เป็นฟอร์มกอนะคะ อันนี้มาเป็นที่ราคา อันนี้ก็สวยๆเลยค่ะ มี มีหลายหน่ออยู่นะคะ แต่ว่าป้าเขียว น่าจะลืมชื่ออยู่ค่ะ ต้นนี้ ช่วงนี้จะลืมชื่อไม้บ่อยนะคะ อันนี้หกสิบบาทนะคะ ป้าเขียวลืมชื่อ อันนี้มาเริ่มต้นกันที่แปดสิบบาทนะคะ มีหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนค่ะ ป้าเขียวขายอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ มีสองกระถางนะคะ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน อันนี้ก็แปดสิบบาทนะคะ มันไม่ป้ายนะคะ ไม่ป้ายไม่เยอะนะคะ แต่ต้องเลี้ยงหัวใหญ่ๆไปก็อาจจะป้ายค่ะ แปดสิบบาท เหนือดวงค่ะ ป้ายเขาก็จะมาแบบนี้นะคะ เหนือดวง มีสามกระถางนะคะ เหนือดวง แปดสิบบาท อันนี้เจ็ดสิบบาทนะคะ ปิ่นมงคล วิราคาห้าสิบบาทอยู่ตรงนี้อีกกระถางหนึ่งนะคะ แตงโมค่ะ แตงโมกับไม้ตัวนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ให้ห้าสิบบาท อันนี้ไกรทองค่ะ ไกรทอง ไกรทองมีหัวแล้วนะคะ อันนี้พร้อมเป็นไม้ข้ามปีแล้วค่ะ ไกรทองพญาดำรงค่ะ พญาดำรงเจ็ดสิบบาทนะคะ อ่าแล้วก็มีตัวนี้ค่ะ อันนี้ป้าเขียวก็ลืมชื่ออีกเนาะ ป้าแมวเขาจะขายบ่อยๆค่ะ ตัวนี้ป้าเขียวลืมอีกแล้วเจ็ดสิบบาทนะคะ อ่าเหนือดวงค่ะแปดสิบบาท มีสามกระถางนะคะ อันนี้ อืมเป็นไม้ด่างนะคะ อันนี้ป้าเขียวขอแปดสิบบาทนะคะ เขาจะด่างแบบนี้แปดสิบบาท แล้วก็กุมภกันค่ะไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ ที่จริงเขาขายเป็นร้อยป้าเขียว ให้อยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้ค่ะแปดสิบบาทนะคะ เป็นไม้ใบหอกใบไผ่นะคะ ฟอร์มกอนะคะ แปดสิบบาทนะคะ มีสองกระถางนะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็ รองเท้านาลีค่ะ มีสองกระถางนะคะ ไซส์ใหญ่ๆค่ะป้าเขียวขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ แล้วก็มีเพชรพันล้านค่ะ อันนี้จะฟอร์มเล็กกว่าที่ป้าเขียวขายทุกครั้งนะคะ แปดสิบบาทค่ะ มีสองกระถางนะคะ แต่เป็นไม้หัวค่ะ อันนี้จะฟอร์มเล็กกว่าที่ป้าเขียวขายราคาร้อยกว่าบาทนะคะ อ่าป้าเขียวก็มีบอนสีมานำเสนอแค่นี้นะคะ วันนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูอโกนิมากันต่อค่ะ อันนี้มีจันประกายดาวค่ะ เสน่ห์จันประกายดาวนะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ อันนี้ อืม อะไรนะ เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ ไกเซอร์ เจ้ากรุงไกเซอร์ ห้าสิบบาท แล้วก็มี อันนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ อ่า สุโขทัยนะคะ สุโขทัยเขาจะเป็นช่วงนี้เขาจะกัดหน้าไม้จะเป็นสีนี้ค่ะ แต่พอหน้าเจอแดดมากๆ เขาก็ ออกสีน้ำตาลนะคะ อ่า มาเริ่มกันที่อโกนิมานะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ มิ่งมงคลนะคะ สีสวยๆหวานๆอย่างนี้เลยค่ะ มิ่งมงคล เอ้ย อันนี้ทองไหลมาค่ะ เงินไหลมานะคะ ไม่ใช่ทองไหลมา อันนี้เงินไหลมาค่ะ อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ เจ็ดสิบบาท แล้วก็มีอันนี้ค่ะ มิ่งมงคล มิ่งมงคลเขาจะสีหวานๆไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ มิ่งมงคล เจ็ดสิบบาทนะคะ สีกาญจนาค่ะ สีกาญจนา สีกาญจนา อันนี้มีสองต้นนะคะ อันนี้เอาห้าสิบบาทนะคะ สีกาญจนา บวรรัตนโกสินทร์ค่ะ สี ส้มอมน้ำตาลแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ เจ็ดสิบบาทนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ มีสองกระถางนะคะ บวรรัตนโกสินทร์ค่ะ สีเขาจะแบบนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะ เจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้ก็เรียกทรัพย์ค่ะ เรียกทรัพย์ฟอร์มกอนะคะ เจ็ดสิบบาท มีสองกระถาง สามกระถางนะคะ สีเขาจะแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ อืม ลืมชื่ออีกแล้ว ลืมค่ะอันนี้ <laughs> เดี๋ยวนึกได้แล้ว ถ้าใครเอฟไปเดี๋ยวป้าเขียวเขียนชื่อติดไปให้นะคะ อันนี้ซูซานค่ะ ซูซานลักษณะใบเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ ใบมีตำหนินิดนะคะ ซูซาน อันนี้หกสิบบาทนะคะ ซูซาน มีสามกระถางนะคะ ซูซาน อันนี้เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่า อัญมณีสามสีค่ะ อัญมณีสามสีนะคะ เจ็ดสิบบาท อันนี้ซุปเปอร์ไวท์ค่ะ ซุปเปอร์ไวท์กายนะคะ ใบจะออกน้ำตาลเหมือนไม่ไหม้นะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ปกติเขาจะขาวค่ะ อันนี้ ใบออกน้ำตาลไม่ใช่ใบไหม้นะคะ แต่เขาจะกัดสีมาน้ำตาลไม่ไหม้แบบนี้ค่ะ เจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้ อันนี้อัญมณีสามสีนะคะ สีมาแล้วค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้ก็เจ็ดสิบบาทนะคะ มาลัยทองค่ะ มีสองต้นนะคะ มาลัยทอง สีเขาจะขาวๆค่ะ มหาลาภค่ะ มหาลาภห้าสิบบาทนะคะ มหาลาภ สยามโกค่ะ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ สยามโก สยามโกเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้ มหานครนะคะ มหานคร เจ็ดสิบบาทค่ะ แคทเธอรีนค่ะ แคทเธอรีนนะคะ ฟอร์มกอนะคะ มีสี่ห้าต้นเลยค่ะ กระถางนี้เจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้ ป้าเขียวไม่แน่ใจค่ะ ค้ำคูณส้ม หกสิบบาทนะคะ อันนี้หกสิบบาทค้ำคูณส้ม อันนี้พาร่ำพารวยค่ะ พาร่ำพารวยนะคะ ปลอมสองต้นนะคะ หกสิบบาทค่ะ พาร่ำพารวย ซันดอปค่ะ ซันดอปสีแบบนี้เลยนะคะ ห้าสิบบาท โฟเซนค่ะ ประกาย ประกายเพชรค่ะ อันนี้ เอ่อ อันนี้โฟเซนนะคะ โฟเซนสีเปิดนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ประกายเพชรค่ะ ห้าสิบบาท แล้วก็ อ่า ปานามาค่ะ ปานามา ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ ห้าสิบบาทค่ะ อืม ลืมชื่อ <laughs> ดูดิ ติดติดอยู่ที่ที่นี่ ทั้งที่ก็เคยขายประจำนะคะ แต่ว่าแวบนึงก็ลืมแล้วค่ะ อันนี้หลักชัยขาวค่ะ ห้าสิบบาท แล้วก็อันนี้ออร่าแดง ห้าสิบบาทนะคะ สำเภาทองค่ะ ห้าสิบบาท อันนี้เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่า มหานครค่ะ มีสองต้นเนาะ ดินอยู่ตรงนี้ แล้วก็กำไลหยกค่ะ ห้าสิบบาท อันนี้ห้าสิบบาทนะคะ แก้วกาญจนาค่ะ แก้วกาญจนานะคะ ห้าสิบบาท โอเคค่ะ วันนี้ป้าเขียวก็มีไม้มานำเสนอแค่นี้นะคะ พอดีไม้มันอยู่กระจายไปป้าเขียวก็เลย อ่า ไม่ได้รวมไว้นะคะ อึกอักก็ ไลฟ์เลย <laughs> มันก็เลยไม้มันก็เลย แยกกันไปอยู่ อ่าป้าเขียวลืมบอกค่าส่งป้าเขียวก็ตามเดิมนะคะ อยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ เหมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็มี เก็บปลายทางด้วยนะคะ ก็เจ็ดสิบบาทเหมือนกัน แล้วก็อ่าป้าเขียวฝากเบอร์โทรด้วยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์ สี่ ค่ะ ย้ำเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์ สี่ นะคะป้าเขียวบอนสีวันนี้ป้าเขียวก็ นำเสนอไม้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครสนใจก็ โทรมาเบอร์นี้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สวัสดีค่ะ